สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชม อ่า ไม้ ไม้ด่าง โซนไม้ด่างนี่ชอบมากเลยโซนเนี้ยนะเพื่อนๆแล้วก็จะมี อ่า เสน่ห์จันทร์นี่เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์เงินนะคะ สวยๆนะคะเพื่อนๆนี่เสน่ห์จันทร์เงิน แล้วก็พวกเสน่ห์จันทร์ดำจันทร์นาคค่ะเนี่ยแถวนี้สวยงามมาก นะคะนี่ ที่เราปลูกกวักมรกต ก็จะมีต้นเล็กต้นน้อยที่เราชำไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้กวักมรกตดำ กวักมรกตดำแล้วก็กวักมรกตเขียวนะคะแล้วก็ข้างในบ้านเราก็จะ ชำกวักมรกตด่างแต่ว่ายัง เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะโซนพวก กวักมรกตข้างบนเหมือนกันนะคะ เสน่ห์จันทร์ อ่า นี่นะคะ พาเพื่อนมาดูบอนสี ตรงที่เป็นไม้นอกตู้นะคะ ไม้น้ำไม้น้ำ นี่โอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ